โอ้
จับมาแล้วเบอร์ลุ้นลุ้นลุ้น
ได้เบอร์ห้าสิบห้านะครับได้ของคุณพี่วิภาหมู่สิบสี่
มอบเลยเอาเอาเบอร์ออกมาด้วยเจ้าเอาเบอร์ เอาเอองามขนาด
สุดยอดครับสุดยอด
โอเคขอบคุณเจ้าผ่านแล้วค่ะ
อ่าโอเคครับ แม่อมราหมู่สามมามอบครับข้างในเป็นครกหินนะ เอาเลยครับขอบคุณครับเอาเลยครับมอบเลยครับ
ไม่คงเห็นเลยกะ บาทีเถอะขอโทษขออภัยเด้อไปเลยค่ะเรียบร้อยค่ะ
ครับเอาเลยครับอ้าวอวยพรขอให้โชคเลย
ตะเล็มตะเล็ม
ได้เบอร์หก
ตะเล็มตะเล็ม
เบอร์หกของน้องปุ๊นะครับน้องปุ๊เป็นผู้มอบครับ
ป้า จริงอ่ะ อ้าวได้ของเจ้า เอาเบอร์ออกมาปุ๊เอาเบอร์ออกมาลูกโอเค
อ่าได้ครับเบอร์หกครับ ครับ
โอเค
อันนี้เป็นสมุดจดหวยครับแม่ครับ
สวย
ครับได้ของพี่เต้ครับพี่เต้มามอบครับ
ไม้กวาดอัดแท่ง
ไม้กวาดอัดแท่งครับ
เต้
เออ โอ้โหเพื่อนๆมาถ่ายรูปเหรอฮะโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอโอ้
เต้ จ้ามาเต้
สุดยอดเลยครับโอ
เต้เบอร์สี่สิบสี่อยู่ไหน
้ โอเคครับมีช่างภาพส่วนตัวมาโอเค
โอเคเรียบร้อยลุ้น
โอ้โหพี่เต้นี่ก็ไม่ลายไม่เบานะ
ลุ้น
ลายไม่เบา
เพียงเจ๊ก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 
พี่เต้หยิบได้ของใครครับ ได้เบอร์เก้าของพี่ยาครับ
ว้า มา
ครับพี่ยา
เอาเบอร์ออกมาเบอร์อะไรอ่ะเบอร์อะไรเบอร์เก้าหรือเบอร์หก เบอร์เก้าโอเคเบอร์เก้าเก้ากับหกโอเคสุดยอด
ครับ
สุดยอดไหนมีไหนช่างภาพส่วนตัวมาแล้ว
ผ้าห่มนะเพราะว่าช่วงนี้พี่ยาหนาว อยากได้คู่
ไร้คู่ใช่ไหม
<laughs> ไร้คู่
ไร้คู่เดียวดาย
ในขาดความอบอุ่น
โอ้
นะครับได้เบอร์ห้าสิบเอ็ดไป
ยน้ำมากระจายมากระจายกับเขาโอเคเรียบร้อย
เอาไปได้ใช้วัชราพรนะครับหมู่ยี่สิบเอ็ดผู้เขียนแม่หมดเลยนะฮะ
นะคะตอนนี้กำลังงวดงวดงวด โอเค โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยโอเค
นี่ครับคุณพี่วัชราพรนะครับ โอ
ได้เบ้อร์อะไรลวก
ได้เบอร์สี่สิบเก้าครับ
มอบเลยค่ะมา
อ่า
หันหน้าหันหน้าเอาเบอร์ออกมาด้วยเอาชิดกันหน่อยชิดชิดกันหน่อยโอเค
อ่า
อบอุ่นค่ะโอเคเรียบร้อย
เอาเลยครับใครเอ่ย พี่ทิศครับพี่ทิศ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอ้ย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ นะครับกองสวัสดิการปีนี้ก็ร่วมสุขกับ
หันหน้า
นักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุและก็กลุ่มเย็บปักถักของพี่ลุงเพชรครับ
โอเคเรียบร้อย ว้าวเข้าใจ
พี่ลุงเพชรมามอบครับพี่ลุงเพชร
เข้าใจ เย้ เย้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 หันมาหันเบอร์มาเบอร์เบอร์
ครับมาดูครับ
เฮ้ยมันบ่เปิงนี่ทิศได้เปิงบ่เปิงบ่อ่าได้ของใคร
เอาไปให้ พี่ลุงเพชรได้ของ พี่เครือวันหมู่เซครับ
ป้า แพมเพิร์สรุ่นใหม่มีกระสอบกระสอบป่านสีแดงไอ้สีน้ำตาลเนอะ
พูดเล่น พูดเล่นครับพูดเล่น อ่าไปเปิดดูไปเปิดดู
โอเคผ่านขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับหยิบต่อครับกามาศหมู่สอง ท่านประธานท่านผอ.ไพลินหยิบแทนมามอบแทนนะครับแม่พกามาศหมู่สองไปหาหมอนะครับบ่ายสองเรา เต้นรอแล้วนะครับโอเคครับ
บ่ถึงบ่ถึงก็เด็กก็หมดละ
โอเคครับ
อ่ะโอเคผ่านแล้วค่ะผอจับแทนคุณยาย
เอาผอจับแทน ผอจะได้ของใครเนาะ แม่พกามาศนะครับได้ของแม่อัมพวันหมู่เก้าครับมอบให้แม่พกาแม่แม่พกามาศทำไมสวยยังครับ
เอาเอาอายุไปฝาก
เออ
เอาเอาอายุไปฝากไอ้ธนาคารเอาเรียบร้อยค่ะ
ครับ
นี่เห็นไหมของเรากลุ่มเรายาวนานอันเนี้ยจัดซะยาว ไม่มีเงียบเหงาไม่
ได้ของพ่อทวินหมู่แปดครับ
เป็นน้ำผึ้งเพื่อสุขภาพ
มอบเลยครับมอบเลยครับ
เป็นน้ำผึ้งเพื่อสุขภาพ
มอบเลยครับนักกีฬา
อ่ะหันเบอร์มาโอเคขอบคุณ
นักกีฬาฟุตบอลให้กับนักกีฬาฟุตบอลนะครับ
โอเคสวยสวยสวยโอเคเรียบร้อย
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
โอเคโอเคเรียบร้อยค่ะ
ห้าสิบเก้าครับ พิสมัยหมู่ยี่สิบเอ็ดมา
ฮะ
โอ้สวย
ป้อหวานเกินกะ
โอเคครับโอเค
ป้อหวานขนาด
โอเคครับ
ฟุ้งฟิ้งขนาด <laughs> โอเคขอบคุณค่ะเรียบร้อย
แปดสิบสองของพ่อศักดาครับ
ไม่ต้องลุ้นเปิดเผยค่ะ
อากาศหนาว ครับผม
อบอุ่นไม่ต้องมีคู่ใช่ไหมพ่อ เอาเบอร์ป้อออกมาเอาเบอร์ออกมาโอเคป้อชิดนึงนึงขาพ่อชิดนิดนึง
ครับ ครับ อ่าโอเค
โอเคขอบคุณค่ะป๋าดูลืมปิดกล้องปิดไมค์โอเคใช่นาโนธรรมดาใช่ไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ต่อไป ได้เบอร์สามสิบเอ็ดครับ
เจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้าเรียบร้อย
โอเคครับเอาต่อ